โดนทักมาเยอะนางเอกสายแซบรับหมอดูห้ามเปิดตัวคู่รัก เรียกว่าเป็นสาวแซบที่มากความสามารถอีกคนสำหรับบีน้ำทิพย์ล่าสุดเธอเผยในกองไฟหลวงเรื่องละครใหม่และความรักที่ไม่ขอเปิดตัวบีน้ำทิพย์เผยว่าเรื่องความรักส่วนตัวความรักสดใสไหมก็ดีเป็นคนที่ถ้ามีความรักก็ไม่ค่อยเปิดตัวอยู่แล้วเป็นเรื่องส่วนตัวถือเคล็ดนะไม่ขอเปิดตัวหมอดูทักว่าเปิดตัวคือเลิกแน่นอนโดนทักมาตลอดแต่เราไม่เคยสนใจต่อไปมีความรักไม่พูดดีกว่าพอมีคนเริ่มรู้ก็จะพูดตลอดถือเคล็ดค่ะเพราะว่ามีหมอดูมาทักบอกว่าถ้าเกิดเปิดปุ๊บคือเลิกแน่นอนหรือไม่มันก็จะไม่มีหรือไม่มันก็จะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นโดยพื้นฐานแล้วเป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดเรื่องนี้อยู่แล้วมีก็เงียบดีกว่าค่ะถ้ามีแฟนแล้วไปไหนมาไหนกันเราก็ใช้ชีวิตปกติแต่ไม่ออกสื่อคิดว่าสมัยนี้แล้วมันไม่จำเป็นดีกว่าแล้วเราก็ไม่ได้แบบว่าจะเปิดตัวเพื่อที่จะให้คนมารู้ว่าแฟนเราคือใครสุดท้ายแล้วถ้าไปไม่รอดก็โดนว่าอีกมันไม่มีผลดีกับเราเลยตอนนี้ชีวิตแฮปปี้ดีค่ะเราอยากมีครอบครัวอยากแต่งงานไหมตอนนี้เอาจริงๆยังไม่คิดเลยค่ะยังไม่คิดถึงขั้นอยากแต่งงานหรือมีลูกไม่เคยคิดเลยค่ะไม่อยากได้ไม่อยากมีเลย